สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Happy Milk Day นะคะ วันนี้มิวจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นลุค everyday ลุคของมิวเอง มันจะประมาณส้มๆเกาหลีเกาใจนิดนึงนะคะทุกคน ลุคนี้นะคะแต่งง่ายมากทุกคน แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลง cushion กันนะคะ cushion ที่มิวใช้ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นของ ESPOIR ที่เราซื้อก็เพราะว่าเราชอบน้องจอยนั่นเอง เห็นน้องจอยเป็นพรีเซนเตอร์สมัยนั้นเราก็เลยซื้อมานะ แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้ดีแบบดีมากทุกคนสามารถใช้ได้คือตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ไม่ตกหรอกสำหรับเรานะ นี่นะคะทุกคนทุกคนก็ค่อยๆลงไปก่อนนะ นี่ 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 นี่นะคะทุกคนจะเป็นหน้าที่เราลงรองพื้นกันเสร็จก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะเรามาลงคอนซีลเลอร์กันค่ะทุกคน คอนซีลเลอร์มิวจะใช้เป็นตัวนี้ ของ Maybelline ค่ะหมายความว่ามันถูกและดีเราก็เลยลองซื้อมาเราก็รู้สึกว่า เออ ก็ดี ดีจริงๆ ก็เลยใช้แล้วมันก็ราคาไม่ได้แรงอะทุกคน อืม แบบ นักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าก็ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบสมัยเรียนมหาลัยอะทุกคน เราก็จะแต้มไปที่จุดใต้ตาจุดที่คล้ำจุดที่เราอยากจะปกปิดนะคะ พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันที่มิวจะใช้เป็นตัวนี้ เป็นของเคสนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะเขียนคิ้วอะเรามีเคล็ดลับมาให้ก็คือทุกคนอะเอาแปรงแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยทุกคน เราเอามาแปรงหัวคิ้วก่อนที่เราจะเขียนคิ้วจริงๆ มันจะได้แบบว่าเขียนง่าย เราก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาลงอายแชโดว์กันนะคะทุกคน วันนี้มิวจะใช้เป็นของ ESPOIR นะคะ เป็นสีสี Apricot Me นะคะทุกคน ที่เราซื้อก็คือน้องจอยอีกแล้ว น้องจอยเคยเป็นเราก็กวาดเรียบค่ะทุกคน นี่เราจะลงสีนี้กันก่อนนะคะ สีนี้เลย พอใช้สีแรกเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาใช้สีนี้ ถัดไปนะคะเราจะมาใช้สีนี้ค่ะทุกคน นี่ สีต่อมานะคะทุกคนมันก็จะเป็นสีประมาณนี้ นี่ ระบายให้มันชิดขอบตานิดนึง แล้วสีต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นสีแบบว่านิ่งแล้วนะทุกคน สีนี้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาลง shimmer เป็นสีนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับให้ก็คือเราจะระบายแค่ตรงกลางตาเราจะไม่ทั้งเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วทุกคนก็ใช้สีเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะใช้เป็นแปรงแบบนี้เอามาระบายใต้ตา หรือว่าเป็นแบบว่า dolly eye เรารู้สึกว่าใช้แปรงแบบเนี้ยไอหัวตัดแบบเนี้ยทุกคน แล้วมันใช้เป็นแบบ dolly eye ง่ายๆเลยอะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาปัดแก้มกัน การแต่งหน้าของเราก็คือแบบว่าไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเลยอยากแต่งก็แต่ง ปัดแก้มเราจะใช้อายแชโดว์เหมือนเดิมเลยเป็นสี จะเป็นสีนี้
ส่วนปัดแก้มนะคะมิวก็จะใช้แบบว่าชิดตามากๆเลยทุกคนเพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้ดูหน้าเด็กลง
เสร็จแล้วเราจะไป contour จมูกกันค่ะทุกคน เราก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคนที่เราใช้ contour เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมา contour หน้ากัน เราก็จะใช้เหมือนเดิมอีกแล้วทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยคือมันคุ้มมาก มันแบบได้ทั้งหน้าเลยค่ะทุกคน อืม เราก็ใช้เป็นแปรงใหญ่แบบนี้ เราไม่ค่อยมั่นใจตรงหน้าของตัวเอง เราก็จะ contour เยอะๆเลยทุกคนให้หน้าเราเล็ก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์ค่ะทุกคน ก็จะเป็นของนี้ อย่างแรกนะคะ เราจะมาถมใต้ตากันก่อน พอมาถึงประมาณตรงนี้ ทุกคนก็จะค่อยๆวาดลงมา ประมาณนี้ก่อนทุกคน ทุกคนหยุดก่อนนะ เรามีเคล็ดลับที่แบบว่าเราทำไม่เคยเป็น แต่ว่าตอนนี้เราทำเป็นแล้วก็คืออันนี้ เราเอานิ้วของเราเนี่ยแหละ นิ้วของเราเลยทำอย่างนี้นะทุกคน นี่นะทุกคน หลังจากเรากรีดเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน ให้ทุกคนดูความต่างระหว่างกรีดกับไม่กรีดนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาดัดขนตากันเพื่อเตรียมปัดมาสคาร่ากันนะคะ พอดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันเนาะ มาสคาร่าที่มิวใช้จะเป็นนี่ Maybelline ฝาชมพูในตำนานนะคะ ที่เขาว่าดีกัน คือเราก็ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นหรอกทุกคนว่ามันดีหรือเปล่า เราใช้ยี่ห้อนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันดี แต่ว่าเราก็พยายามตามหาว่าเออมีอะไรที่ดีกว่าหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ แล้วเราก็จะปัดขนตาล่างกันด้วยนะคะทุกคน ขนตาล่างปัดแบบว่านิดเดียวพอไม่ต้องแบบว่าเยอะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาทาลิปกัน ลิปที่มิวใช้วันนี้จะเป็นของ Three Concept นะคะ ทุกคนเป็นสี Diotima ต่อมานะคะเราจะมาทาข้างในกันก็คือนี่เราทาอันเนี้ยอย่างเดียวเราจะไม่รอด เราก็เลยเอาอันเนี้ยมาทาข้างในด้วย ต่อมาทุกคน ทุกคนคิดว่านี้มันเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ยังนะคะทุกคนใจเย็นๆ เพราะว่าเราชอบเอาขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของเรา นั่นก็คือไฮไลท์นั่นเองทุกคน เราจะใช้เหมือนเดิม เอส โฟร์ นะคะ เป็นสี สีอันนี้ทุกคน อืม เราก็จะทาไฮไลท์ที่จมูก นี่ เราจะทาเคล็ดลับของเราก็คือ เราจะทาแค่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้บางๆ เดี๋ยวขอไปแต่งตัวทำผมอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน finish look ที่แบบจริงๆนะคะทุกคน
여보세요. 음, 그냥 핸드폰 보고 있었지. 잘 지내지?
ค่ะเพื่อนๆทุกคนดูแล้วก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย